แฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮ็อตสเปอร์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมที่สิงโตคำรามบุกชนะอัลเบเนีย สองศูนย์ เป็นประตูที่ สามสิบสาม ในนามทีมชาติของเขาแล้ว สถิติตลอดกาลของสิงโตคำรามทำเอาไว้โดยเวย์น รูนี่ที่ทำเอาไว้ถึง ห้าสิบสาม ประตู โดยขอยกทำเนียบดาวยิงทีมชาติอังกฤษมาให้ดูกันดังนี้ เวย์น รูนี่ ห้าสิบสาม ประตู เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน สี่สิบเก้า ประตู แกรี่ รีดิงเกอร์ สี่สิบแปด ประตู จิมมี่กรีฟ สี่สิบสี่ ประตูไมเคิลโอเว่น สี่สิบ ประตู และแฮร์รี่เคน สามสิบสาม ประตู แฮร์รี่เคนยิงไป สามสิบสาม ประตูอยู่ในอันดับ หก ตลอดกาล เพื่อใครไม่สังเกตเห็น แฮร์รี่เคนไม่ยิงให้กับทีมชาติอังกฤษมาปีกว่าแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ยิงได้คือเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ตรีลาน่าเป็นสังเวียนแข้งที่ สิบเจ็ด ที่เคนยิงในนามทีมชาติได้ ซึ่งสถิติของสิงโตคำราม มีนักเตะแค่สองคนที่ยิงในสนามที่แตกต่างกันมากกว่าเคน ซึ่งก็คือโอเว่น ยี่สิบห้า สนาม และรูนี่ ยี่สิบเจ็ด สนามนั่นเอง แฮร์รี่เคนอายุ ยี่สิบเจ็ด และเยียด ยี่สิบแปด ในเดือนกรกฎาคมนี้ เขาเดินหน้าลบทีละสถิติอย่างเมามัน การยิงสนามแตกต่างกันในฐานะทีมเยือนก็คงต้องใช้เวลาสัก สามสี่ ปี ก็น่าจะแซงรูนี่ได้ เพราะเคนเป็นกองหน้าที่เล่นเกมเยือนได้ดี เขาเล่นเกมเยือนไป ยี่สิบสอง เกมยิงไป สิบสาม และแอสซิสต์อีก เจ็ด ครั้ง และเมื่อคืนนี้อีกหนึ่งประตูก็มาจากเมสันเมาท์นักเตะของเชลซี ซึ่งเมาท์ก็ยิงให้ทีมชาติชุดใหญ่ไป สี่ ประตูแล้ว ก็มาจากแฮร์รี่เคนส่งให้ยิงถึง สาม ครั้งกันเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเห็นว่าเคนครบเครื่องมากๆ เขาเป็นกองหน้าที่ไม่ใช่ยิงอย่างเดียว แต่แอสซิสต์ยังเหลือร้ายด้วย คู่หูเคนแอนซงนั่นยังไง ที่เพิ่งสร้างสถิติใหม่เป็น goal combination กัน สิบสี่ ประตูแล้วในฤดูกาลนี้ สถิติ ห้าสิบสาม ประตูของรูนี่นั้น ดูจากเกมที่มากขึ้นในเกมทีมชาติยุคปัจจุบัน เคนน่าจะใช้เวลาไม่เกิน ห้า ปีในการทำลาย เฉลี่ยยิงปีละ สี่ ลูกก็พอ และมีแนวโน้มว่าจะเร็วกว่านั้นด้วย แต่ก็นั่นแหละ เพิ่งเขียนไปถึงเมื่อวานว่าสถิติส่วนตัวแทบจะไม่มีความหมายอะไร ถ้าหากเคนไม่ได้แชมป์แม้แต่รายการเดียว รอรุ้นกันครับว่าแชมป์แรกของดาวซัลโวผู้นี้จะมาเป็นรายการไหน ถ้าไม่ได้ยูโร สองพันยี่สิบ และคาราบาวครับ แฟนๆไก่เดือยทองเตรียมใจไว้เลย แฮร์รี่เคนย้ายทีมซัมเมอร์นี้แน่นอนครับ รอยคีนออกโรงแนะนำแฮร์รี่เคนให้โบกมืออำลาท็อตแนมฮ็อตสเปอร์เพื่อคว้าแชมป์มาประทับบารมีให้สมกับนักเตะชั้นแนวหน้าอย่างเขา กองหน้าทีมชาติอังกฤษยังไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการแม้แต่รายการเดียว ซึ่งหลายคนมองว่าเขาอาจไม่มีโอกาสไปถึงจุดนั้นหากยังค้าแข้งอยู่กับไก่เดือยทองต่อไป ถ้าคุณเป็นนักเตะระดับท็อปคุณต้องอยากคว้าแชมป์ สเปอร์กำลังเจอกับช่วงเวลาที่สำคัญ เกมนัดชิงลีกครับ และพวกเขาจะจบท็อปโฟร์ไหม นั่นคือเครื่องหมายคำถามตัวโต มันจะส่งผลต่ออนาคตของเขาหรือเปล่า เขายังมีสัญญาอยู่นะ และสเปอร์จะต้องคุยเรื่องนี้กับเขา แต่ถ้าคุณเป็นเขาในซัมเมอร์นี้ ผมคิดว่าเขาจะต้องย้ายทีมเพื่อคว้าแชมป์รายการใหญ่ เขาจะทำแบบนั้นไม่ได้ที่สเปอร์ ปัจจุบันแฮร์รี่เคนเหลือสัญญากับไก่ได้ทองจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ มาเซล ซาบิเซอร์ มิดฟิลด์กัปตันทีมเอเวอเรซิกตกเป็นเป้าหมายของ สาม ทีมดังจากอังกฤษอย่างลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และสเปอร์ ที่หวังจะคว้าตัวในซัมเมอร์นี้ หลังทำผลงานในแดนกลางได้อย่างโดดเด่น บิล สื่อดังของเยอรมนีรายงานว่า มาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางของเอเวอเรซิก กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมอยู่ในเวลานี้ หลังสามสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ อยากคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ซาบิเซอร์เล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง เป็นขุมกำลังสำคัญของไรซิกตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา และมีส่วนช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดเมื่อปี สองพันสิบหก โดยปีที่แล้วถือเป็นปีทอง เพราะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซัด สิบหก ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ในตำแหน่งปีกขวา ในขณะที่ปีนี้ขยับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง แต่ยังคงทำผลงานได้ดี ยิง เจ็ด ประตูและ หก แอสซิสต์ในทุกรายการ จึงตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสร โดยเฉพาะ สาม ทีมดังจากแดนผู้ดีอย่างลิเวอร์พูลที่ต้องการหาตัวแทนของไวนัลดุมที่ส่อแววอำลาทีม เช่นเดียวกับแมนยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่หวังจะเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลาง